ก่อนรับฟังขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องแต่งที่อ้างอิงความเชื่อและวัฒนธรรมบางส่วนของไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ณ วัดบ้านนา วัดเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางชุมชนเก่าแก่ ซึ่งมีความเชื่อสืบต่อกันยาวนาน หลักปฏิบัติสำคัญเมื่อมีการเผาศพคือ ห้ามหันหลังกลับไปมองเมรุ ขณะเดินออกจากเมรุ เพราะเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของผู้ตายอาจตามกลับบ้านไป หากใครฝ่าฝืนหรือเผลอพลั้งมอง ก็อาจต้องพบเจอกับสิ่งลี้ลับที่ไม่อาจอธิบายได้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเป็นตำนานหรือความเชื่อ แต่ที่วัดบ้านนาก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงลองดีกับคำเตือนนี้ แสงอาทิตย์สีส้มใกล้ลับขอบฟ้า บรรยากาศในวัดเย็นสงบ แต่หากมองไปรอบๆ จะพบผู้คนมากหน้าหลายตาที่มารวมงานศพของลุงเดช ชายชราผู้เป็นที่เคารพของชุมชน เสียงพระสวดอภิธรรมดังแว่วเป็นระยะระยะ แทรกด้วยเสียงบทสนทนาของญาติและเพื่อนบ้าน ทุกคนแต่งกายด้วยชุดดำ ดอกไม้ขาวและพวงหรีด วางตั้งเรียงรายรอบโลงศพ โลงศพสีทองฝังลายไทยดั้งเดิม วางเด่นกลางศาลา รอบข้างมีรูปถ่ายของลุงเดชติดกรอบดอกไม้สวยงาม ภาพของลุงเดชยิ้มอย่างใจดีนั้น สะท้อนความผูกพันและความดีงามที่แกเคยทำต่อทุกคนในหมู่บ้าน ภรรยาและลูกหลานของแกต่างนั่งรวมกันที่แถวหน้า สายตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความโศกเสียที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัว เวลาเคลื่อนมาถึงช่วงค่ำ พระภิกษุรูปใหญ่เป็นผู้นำทำพิธี พร้อมพระลูกวัดอีก3รูป ช่วยกันสวดอภิธรรมส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเคลื่อนย้ายศพขึ้นเมรุ ทุกคนเตรียมใจกับช่วงเวลาที่น่าเศร้าที่สุด นั่นคือการลาลุงเดชอย่างเป็นทางการ แก้วเป็นหลานสาวคนโตของลุงเดช เธออายุประมาณ 25 ปี เพิ่งกลับมาจากทำงานในกรุงเทพเพื่อมาร่วมงานศพของคุณตา เธอจำได้ว่าเมื่อตอนเด็กๆ ตาเคยเล่าเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับการเผาศพให้เธอฟัง เวลาจุดไฟเผาเสร็จ ห้ามหันหลังกลับไปมองนะลูก ไม่งั้นผีอาจตามกลับบ้านไป โดยความที่ตอนเด็กเธอฟังเพียงผ่านๆไม่ได้สนใจ เชื่อว่ามันเป็นเพียงกุศโลบายไม่ให้เด็กเล่นซนแถวเมรุเท่านั้น แต่เมื่อต้องมายืนรวมพิธีศพของตาเป็นครั้งแรกที่วัดนี้ ความจำเก่าๆของเธอก็ย้อนกลับมา บรรยากาศภายในวัดหลังพลบค่ำทำให้เธอรู้สึกวังเวงอย่างบอกไม่ถูก นอกจากโคมไฟวัดที่เปิดเพียงไม่กี่จุด แสงสลัวสลัวยังทำให้เมรุที่อยู่ถัดไปอีกราว100 เมตรดูน่าพลันพรึง แม้จะเตรียมใจแต่แก้วก็ยังอดหวั่นไม่ได้ หลังจากจบพิธีสวดอภิธรรมช่วงค่ำ เสียงฆ้องในวัดก็ดังขึ้นเป็นสัญญาณว่าได้เวลาเคลื่อนโลงศพไปยังเมรุ ทุกคนยืนต่อแถวกันเพื่อร่วมขบวนส่งศพ ลูกหลานชายของลุงเดชช่วยกันยกโลงขึ้นบ่าทีละคนตามธรรมเนียม สายตาของคนร่วมงานเต็มไปด้วยอาลัย บางคนร้องไห้ บางพนมมือสวดมนต์อยู่เงียบๆ ทันทีที่ขบวนผ่านเข้ามาในลานเมรุ ควันธูปและกลิ่นไม้จันทน์จากพิธีเผาศพก่อนหน้ายังคงอบอวล ดอกไม้สดถูกโรยไว้โดยรอบเพื่อให้ดวงวิญญาณได้จากไปอย่างสงบ ทุกย่างก้าวที่เข้าใกล้เมรุ เสียงสวดมนต์เบาลงจนเหลือเพียงเสียงลมหายใจและเสียงฝีเท้าของผู้คน ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเดินนำขบวนไปก่อน ช่วยกำกับดูแลอุปกรณ์สำหรับเผาศพ บางคนถือโกศกระดูกจำลอง บางคนถือดอกไม้จันทน์ พิธีทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบ ระหว่างนั้น พี่ปอง ชายหนุ่มวัย30กลางๆ ผู้มีนิสัยอยากรู้อยากเห็น และค่อนข้างกลัวผีเป็นชีวิตจิตใจ กลับมีสีหน้าเคร่งเครียดผิดปกติ เขาพลันนึกถึงเรื่องราวที่เคยได้ยินมาจากเพื่อนๆว่า ในวัดบ้านนาแห่งนี้ เมรุวัดมีบางสิ่งสิงสถิตอยู่ เคยมีเรื่องเล่ากันว่า เมื่อ 20 ปีก่อน เคยมีคนงานของวัด เผาศพอยู่ตามลำพังตอนกลางคืน ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ เขาดันเผลอหันหลังกลับไปมองขณะเปลวไฟกำลังโหมหนัก และเขาก็อ้างว่า พบเงาดำคล้ายคนยืนอยู่ริมประตูเตาเผา หลังจากวันนั้นไม่นาน เขาเกิดอุบัติเหตุลื่นตกลงมาจากหลังคาศาลาวัด และเสียชีวิตทันที เรื่องนี้กลายเป็นข่าวลือกระจายไปทั่วหมู่บ้านว่า หากใครมองกลับไปขณะเผา วิญญาณจะตามมารังควานถึงบ้าน เมื่อถึงเมรุ โลงศพถูกยกวางลงบนเตา ทุกคนช่วยกันจัดเรียงดอกไม้จันทน์ ประดับพวงมาลัยอย่างสวยงาม พระสงฆ์สวดบทสุดท้ายก่อนจะจุดไฟ เครื่องยนต์ที่ใช้สำหรับเผา เริ่มทำงานส่งเสียงกึกก้องเบาๆในตอนต้น แล้วค่อยๆดังขึ้น ประตูเหล็กที่ปิดเปิดเตาเผา ยังอยู่ในตำแหน่งเปิดไว้ให้คนใส่ดอกไม้จันทน์ลงไป ญาติกับผู้มาร่วมงาน เข้ามาแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย บางคนน้ำตาไหลพราก บางคนหัวใจเต้นแรง จากการที่ต้องเข้ามาใกล้เปลวไฟเผาศพเป็นครั้งแรกในชีวิต เหล็กร้อนๆของเตาเผาส่งความร้อนแผ่กระจาย จนคนที่ยืนใกล้ต้องถอยออกเล็กน้อย เมื่อทุกคนวางดอกไม้จันทน์ครบแล้ว ผู้ที่ดูแลพิธีก็ยื่นไฟสำหรับจุดให้ลูกชายคนโตของลุงเดชเป็นผู้นำไฟไปจุดดอกไม้จันทน์ในเตา เปลวไฟลุกพลึบขึ้นทันที เศษขี้เถ้าและควันสีเทาลอยขึ้นฟ้า เสียงเตาเผาดังก้องกังวาน ท่ามกลางความเงียบงันที่ปกคลุม แก้วเองก็ยืนอยู่มุมหนึ่ง ใจเธอเต้นแรงแปลกๆ บางสิ่งในบรรยากาศทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับตา เธอได้ยินเสียงลมพัดแทรกเข้ามาเป็นช่วงๆ และเมื่อมองไปรอบข้าง ก็เห็นสายตาคนอื่นๆที่ดูครุ่นคิดพอกัน เพื่อนบางคนกระซิบบอกว่า ระวังนะ อย่าหันกลับไปล่ะ ได้ยินว่าเฮี้ยนมาก ทำเอาแก้วยิ่งหวั่น เมื่อเปลวไฟโหมแรงขึ้นและพิธีขั้นสุดท้ายเสร็จสิ้น ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้นำทางพิธี ประกาศเบาๆแต่ชัดเจน ให้ทุกคนเดินออกจากลานเมรุอย่างสงบเรียบร้อย โดยให้หันหลังเดินออกไปเลย ไม่ต้องมองย้อนกลับมาอีก มันเป็นกุศโลบายที่สืบทอดกันมานาน บรรยากาศในตอนนั้นเงียบ ราวกับถูกกดดันโดยแรงสะกด ทุกคนก้มหน้านิ่ง แล้วเริ่มออกทีละก้าว ไม่กล้าส่งเสียงให้มากนัก เพราะความเชื่อนี้ฝังอยู่ในใจมานาน แม้บางคนจะไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่ แต่ก็ไม่กล้าลองดี แก้วเดินเคียงข้างพี่ปองและเพื่อนบ้านคนอื่นๆ กลิ่นควันเผาศพยังลอยตามมาหนักอึ้ง พี่ปองยกมือพนม ระสำระลัก สวดบทแผ่เมตตารัวเร็ว สัพเพ สัตตา คล้ายต้องการไล่ความกลัวของตนเอง แต่แล้วจู่ๆก็เกิดเสียงดังแปะ เหมือนของบางอย่างตกลงพื้นทางด้านหลัง ทำเอาพี่ปองแทบสะดุ้ง เขาพยายามหักห้ามใจ ไม่หันหลังกลับไปดู แต่ความสงสัยกัดกินในความคิด ในขณะที่แก้วเองก็ชะงักเล็กน้อย แต่ยังคงก้มหน้าก้มตาเดินต่อไป แก้วได้ยินเสียงพึมพำของใครสักคนว่า อย่าหันไป อย่าหันไป แต่มนุษย์ก็คือมนุษย์ บางครั้งโดยความอยากรู้อยากเห็นมากเกินไป ก็อาจเป็นต้นเหตุของสิ่งที่ไม่คาดคิด ขณะที่ทุกคนกำลังก้าวเดินห่างออกจากลานเมรุไปเรื่อยๆ ท่ามกลางความเงียบกริบ หนิง เด็กสาววัย 17 ปี ที่เป็นหลานของเพื่อนบ้าน แกเพิ่งสูญเสียคนสนิทไปเช่นกัน เธอเดินตามหลังขบวน มือกำโทรศัพท์ไว้ เพื่อจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำ หนิงเหลือบตาขึ้นไปเห็นเงาของเปลวไฟ สะท้อนเป็นเงาดำบนผนังเมรุ และในขณะที่เธออดไม่ได้ ที่จะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้านหลัง ระหว่างที่ทุกคนยังเดินออก เธอก็เผลอหันกลับไปมองยังไม่ได้ตั้งใจ สิ่งที่หนิงเห็นในทันทีที่ดวงตาโฟกัสไปที่เมรุ คือภาพของเปลวไฟที่ยังโหมแรงและเงาดำเหมือนคนยืนอยู่ข้างโลงศพ ซึ่งเงานั้นยืนนิ่งสนิท เหมือนกำลังจ้องมองมาที่เธอโดยตรง มันไม่มีรายละเอียดหน้าตา มีเพียงโครงร่างคล้ายมนุษย์ แต่มันกำลังขยับศีรษะเล็กน้อย คล้ายเอียงคออย่างสงสัย หนิงตกใจแทบจะร้องกรีด แต่รีบเอามือปิดปาก จังหวะที่เธอพยายามตั้งสติ และจะหันกลับไปเดินต่อ มีเสียงหนึ่งดังโหยหวนแผ่วเบาเข้ามาในหูของเธอเหมือนคนกระซิบว่า อย่าไป ทำเอาหนิงเหงื่อแตกพลั่ก ใจหล่นวูบ เธอรีบวิ่งตามคนข้างหน้าโดยไม่พูดอะไร หลังจากเดินออกมาจากเมรุได้สัก10 เมตร พี่ปองก็แอบเหลือบห่างตา เห็นว่าหนิงที่เดินอยู่ถัดมาข้างหลัง มีท่าทางแปลกๆ เธอหน้าซีด ได้ทำท่าทางกระวนกระวาย เหมือนจิตใจไม่อยู่กับตัว ยิ่งกลับมาถึงศาลาที่พักศพเดิม เธอก็เกาะแขนแม่เธอแน่น พยายามหลบสายตาไม่พูดไม่จา แก้วและคนอื่นๆสังเกตได้เช่นกัน ว่าเด็กสาวคนนี้อาการไม่ปกติ จึงเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง หนิง เป็นอะไรหรือเปล่า แต่หนิงไม่ตอบ เธอได้แต่ส่ายหน้าระส่ำละลักว่า ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ขอตัวรีบกลับบ้านพร้อมครอบครัวทันที คืนนั้นทุกคนต่างก็แยกย้ายกลับบ้าน โดยไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้นที่เบื้องหลังเมรุ ยกเว้นหนิงเพียงคนเดียวที่ได้เผลอมองด้วยสายตาหวาดหวั่น ยามดึกคืนนั้น แก้วนอนไม่ค่อยหลับ อาจจะเพราะเหนื่อยล้าจากการจัดงานศพ และภาพเปลวไฟเผาศพที่ยังติดตาอยู่ ในใจก็อดคิดถึงคำบอกเล่าของตา เรื่องอย่าหันหลังกลับ แม้เธอจะทำตามอย่างเคร่งครัด แต่ความรู้สึกประหลาดอย่างหนึ่งบอกเธอว่า ตาน่าจะมีเหตุผลที่ต้องย้ำเตือนขนาดนั้น ขณะเดียวกันในบ้านของหนิง ซึ่งอยู่ห่างจากวัดไปไม่ถึง2 กิโลเมตร หนิงกลับมีอาการไข้ขึ้นสูงตอนกลางดึก เธอเพ้อฝันเห็นภาพลุงเดช ทั้งที่ไม่เคยสนิทกัน ปรากฏอยู่กลางความมืดในชุดขาว เธอเห็นเงาดำปริศนาเลื้อยวนรอบตัว เธอร้องเรียกแม่ด้วยความตกใจและขยาดกลัว พ่อแม่ของหนิงรีบโทรตามรถพยาบาล พาหนิงส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความบังเอิญหรือไม่ไม่มีใครรู้ แม่ของหนิงเล่ากับเพื่อนบ้านว่า หนิงไข้ขึ้น ปากก็พร่ำเพ้อว่ามีเงาคนมายืนข้างเตียง เหมือนกับยืนจ้องอยู่ตลอดเวลา คำบอกเล่านี้ทำให้ชาวบ้านบางคนเริ่มกระซิบกระซาบกันว่า หนิงคงหันหลังกลับตอนออกจากเมรุ วิญญาณก็เลยตามมาหลอก คืนถัดมาแก้วก็พบเหตุการณ์ประหลาดเมื่อเธอนอนอยู่ที่บ้านลุงเดชซึ่งเธอมาพักเพื่อช่วยจัดงาน เวลาราวๆ 2:00 เธอตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนย่ำเท้าอยู่รอบๆบ้าน บางครั้งก็มีเสียงลากเท้ากับพื้นดินเบาๆแต่เมื่อเธอชะโงกหน้ามองออกไปข้างนอกหน้าต่างกลับไม่มีใคร เสียงนั้นดำเนินต่อไปอีกพักใหญ่ ราวกับมีคนเดินวนเวียนไปมา บางครั้งก็เหมือนมีเสียงเคาะเบาๆตรงประตูรั้วหน้าบ้าน แก้วตัดสินใจเปิดไฟทั้งบ้านแต่เสียงนั้นก็เงียบหายไปสักพักพอปิดไฟกลับห้องเสียงก็กลับมาอีก แก้วมีความรู้สึกว่าถูกจับตาอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเธอพยายามข่มใจและสวดมนต์เหมือนตอนเด็กๆที่ตาสอนว่าถ้ากลัวผีให้สวด พุทโธธัมโมสังโฆ บางทีอาจจะช่วยให้ผีไม่เข้ามาใกล้ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นแก้วถึงลองถามคนในครอบครัวว่ามีใครได้ยินเสียงอะไรแปลกๆในตอนดึกไหมแต่ปรากฏว่าทุกคนกลับหลับสนิทกันหมดไม่มีใครได้ยินอะไรมีเพียงเธอคนเดียวที่สัมผัสได้ถึงความผิดปกตินั้น วันถัดมาเป็นวันที่ต้องเก็บอัฐิของลุงเดชมาใส่โกศไว้เพื่อทำบุญต่อ ตอนเช้าแก้วและญาติญาติจึงพากันไปที่วัดแต่ในใจก็มีความกลัวเล็กน้อยไม่อยากไปใกล้เมรุแล้วอย่างไรก็ตามพิธีนี้เป็นหน้าที่ของลูกหลานเช่นเธอที่ต้องทำ ขณะที่เดินไปถึงวัดก็พบว่าหนิงไม่ได้โผล่มาที่วัด แม่ของหนิงบอกว่าอาการยังไม่ดีขอนอนพักที่โรงพยาบาลสักระยะ แก้วเองก็แปลกใจว่าทำไมเด็กสาวอายุเพียง17ถึงไข้ขึ้นรุนแรงขนาดต้องแอดมิด เมื่อเสร็จพิธีเก็บอัฐิขณะที่แก้วจะกลับบ้านเธอก็พบนายปองยืนเก้ๆกังๆอยู่นอกศาลาวัดสีหน้าดูสับสนกังวล แก้ว คืนก่อนพี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินบนหลังคาบ้านพี่ลุกไปเปิดไฟดูก็ไม่มีใครเลยแต่บนกระเบื้องกลับมีรอยเปียกน้ำที่แปลกคือ มันเป็นรอยเท้าเปล่าของผู้ใหญ่แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน แก้วเริ่มเชื่อมโยงสิ่งที่ได้ยินมาจากแม่ของหนิงและเรื่องเสียงย่ำเท้าที่ตัวเองได้ยินเมื่อคืนก่อน อาจไม่ใช่เรื่องความบังเอิญหรือเรื่องหลอนไปเอง มันอาจจะเป็นเงาวิญญาณหรือดวงวิญญาณที่ตามกลับมาจริงๆก็ได้ ตกเย็นวันนั้น ขณะที่แก้วเปิดประตูบ้านลุงเดชเพื่อจะกวาดลานบ้าน เธอก็พบดอกไม้จันทน์ที่ถูกเผาไปแล้ว วางอยู่ตรงหน้าประตู เหมือนมีใครตั้งใจนำมาวางให้ ดอกไม้จันทน์นั้นไหม้เกรียมไปบางส่วน บริเวณปลายก้านยังมีรอยดำคล้ายเพิ่งออกจากเตาเผาศพ เธอขนลุกซู่ไปทั่วทั้งตัว รีบหยิบก้านดอกไม้จันทน์ไปทิ้งในถังขยะ แต่ในใจก็ยิ่งหวาดระแวง เมื่อเหตุการณ์แปลกๆเริ่มกระหน่ำและรบกวนคนหลายคนในหมู่บ้าน ผู้อาวุโสในหมู่บ้านจึงรวบรวมลูกหลานและคนที่เกี่ยวข้องมานั่งคุยกัน บางคนเสนอให้ไปนิมนต์พระเกจิอาจารย์มาทำพิธีส่งวิญญาณ บางก็เสนอให้ทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้ลุงเดชอีกครั้ง เพื่อดวงวิญญาณที่ยังค้างคาในเมรุจะได้รับบุญและไปสู่สุคติ แก้วเป็นหนึ่งในคนที่เข้าร่วมประชุม เธอเล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองได้ยินเสียงย่ำเท้า ส่วนพี่ปองก็เล่าเรื่องรอยเท้าบนหลังคาและความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับหนิง ผู้อาวุโสฟังด้วยสีหน้าหนักใจและกล่าวว่า เราท่องกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย อย่าหันกลับไปมอง เพราะสิ่งที่อยู่บนเมรุอาจไม่ใช่ดวงวิญญาณผู้ตายเพียงอย่างเดียว แต่อาจมีวิญญาณเร่ร่อน หรืออสุรกายที่คอยแฝงอยู่ พอมันรู้ว่ามีคนมองเห็น มันจะตามกลับมา เพื่อขอส่วนบุญหรือรบกวนเจ้าของจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ พอได้ยินเช่นนั้น แก้วกับพี่ปองก็หันมาสบตากัน ใจนึกถึงหนิงที่อาจตกเป็นเป้าหมายของบางสิ่ง เพราะเธอคือคนที่หันกลับไปมองเต็มๆ ผู้อาวุโสแนะนำว่า ต้องพาหนิงมารวมทำพิธี ขอขมาและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่วัด เพื่อให้วิญญาณยอมปล่อยไป คืนนั้นเป็นคืนที่วัดบ้านนาอนุญาตให้จัดพิธีพิเศษ พระรูปหนึ่งผู้มีประสบการณ์ด้านวิปัสสนากรรมฐาน และเป็นที่เคารพของคนในหมู่บ้าน ได้ตกลงจะมาช่วยทำพิธีให้ หนิงถูกพาตัวออกจากโรงพยาบาลโดยสภาพอิดโรย ใบหน้าซีดเซียวและสั่นด้วยความกลัว ตรงลานเมรุเดียวกันกับที่เผาลุงเดช ทุกคนจุดธูปเทียนเรียงเป็นวงกลม พระท่านสวดบทชินบัญชรและบทแผ่เมตตา หนิงถูกเชิญให้นั่งตรงกลาง แก้วกับพี่ปอง รวมถึงญาติคนอื่นๆ ก็นั่งล้อมวง สวดมนต์ไปพร้อมกัน ขณะที่พิธีเริ่มร่ายพระเวทหนิงเริ่มส่งเสียงครางเบาๆเหมือนปวดร้าว พระเกจิหยิบด้ายสายสิญจน์คล้องคอหนิงและให้จับไว้แน่น ตั้งจิตอุทิศบุญกุศลให้ดวงวิญญาณที่ตามมา หากเป็นวิญญาณที่ยังไม่ได้รับส่วนบุญ ก็ขอให้รับไปแล้วไปสู่สุคติหากเป็นอวิชชาทำร้ายก็ขอให้รับความเมตตาจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เสียงสวดค่อยๆทุ้มต่ำสลับกับเสียงลมกระโชกหนิงเหมือนถูกบีบคอเธอหายใจติดขัด สักพักก็อาเจียนออกมาเป็นน้ำสีคล้ำๆชาวบ้านบางคนถึงกับสะดุ้งใจไม่ดีกลัวจะเป็นอันตราย พระท่านสวดไปเรื่อยๆจนจบบทสุดท้ายก่อนจะเงียบเสียงลงโดยรอบเมรุมีลมพัดแรงประหลาดวูบหนึ่งราวกับเปลวไฟใกล้จะถูกดับไป จากนั้นจึงกลับมาสู่ความสงบมีเพียงเสียงหรีดริ่งเรไรเบาๆหนิงดูเหมือนมีอาการดีขึ้นเธอลืมตาน้ำตาคลอเลยเริ่มพูดเสียงแหบแห้ง มันบอกให้หนูไปอยู่ด้วยมันตามหนูตั้งแต่เมรุ หนูกลัว พระรูปนั้นจึงทำพิธีให้หนิงพนมมือขอขมาสิ่งที่อาจทำให้วิญญาณไม่พอใจพร้อมอุทิศบุญกุศลให้ดวงวิญญาณทุกดวงโดยเฉพาะเจ้าที่ของทางวัด หลังกระทำพิธีครั้งนั้นหนิงกลับมาพักฟื้นที่บ้าน 2-3 วันอาการไข้ก็ทุเลาลงอย่างรวดเร็วจนหมอให้กลับไปเรียนหนังสือต่อได้ บรรยากาศในหมู่บ้านดูเหมือนจะกลับสู่ภาวะปกติ ไม่มีใครได้ยินเสียงย่ำเท้าหรือพบรอยเท้าบนหลังคาอีก พี่ปองและแก้วเองก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์ประหลาดทั้งดอกไม้จันทร์ปริศนาหรือเสียงลึกลับในยามค่ำคืนก็ไม่ปรากฏให้เห็นอีกหลังเผาศพเสร็จและเก็บอัฐิของลุงเดชแล้วครอบครัวแก้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แกอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันก็ไม่ลืมที่จะจัดพิธีเล็กๆถวายเพลพระทำบุญปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากบ้าน อย่างไรก็ตามเรื่องราวของหนิงกลายเป็นสิ่งยืนยันให้คนรุ่นหลังในหมู่บ้านยิ่งเชื่อมั่นว่าการหันหลังกลับไปมองเมรุ ไม่ใช่แค่ความเชื่อเล่นๆแต่มันอาจเชื่อมโยงกับสิ่งลี้ลับที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้